สวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองนะครับวันนี้เราก็เจอกันในชั่วโมงแรกเลยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของวิชาประวัติศาสตร์ เราขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติ วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาไปเที่ยวประเทศอินเดียแล้วก็ประเทศจีนนะครับอ่าเพราะว่าเราจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีนนะครับ เรามาเรามาเรียนรู้ว่าอินเดียกับจีนเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ต่อประเทศไทยของเรา อารยธรรมอินเดียและจีนนะครับ ก็คือการเข้ามาครับ การเข้ามาของวัฒนธรรมจากประเทศอินเดียแล้วก็ประเทศจีนนะครับเข้ามาสู่ดินแดนของประเทศไทย ใน แถบภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองนะครับ ซึ่งซึ่งชาวอินเดียแล้วก็ชาวจีนเนี่ยก็มีการเดินทางเข้ามานะครับในดินแดนของไทยของเรามานานนะครับ นานนับพันปีแล้วนะครับทำให้ดินแดนของไทยเนี่ยแล้วก็ดินแดนของแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็จะได้รับอิทธิพลในเรื่องของวัฒนธรรมหรืออารยธรรมนะครับ ที่เกี่ยวกับประเทศอินเดียแล้วก็ประเทศจีนนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไว้ว่าคำว่าอารยธรรมหรือวัฒหรือวัฒนธรรมเนี่ยที่เราเอาของประเทศจีนแล้วก็ประเทศอินเดียเนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้ในประเทศไทยเรานะครับ มีอะไรบ้างเราเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ทีนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็คือการค้าขายครับ การติดต่อค้าขายครับก็คืออะไรครับ อย่างเช่นอ่า เวลาเราซื้อของอ่าจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ ไม่ต้องย้อนไปถึงอ่าในเรื่องของอดีตนะครับ ปัจจุบันเราสั่งของจาก Shopee หรือ Lazada เนี่ยอ่า ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากประเทศจีนหมดเลย เออถ้าสินค้าชนิดไหนที่สั่งแล้วได้นานๆนะครับ และเป็นสินค้าที่บอกว่าส่งจากต่างประเทศ ส่วนมากนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจะมาจากประเทศจีนนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่มีอิทธิพลนะครับ ในเรื่องของการค้าขายเป็นอย่างมาก นะครับ อันนี้นะครับก็เลยประเทศไทยเราก็เลยมีการนะครับติดต่อค้าขายระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอะไรครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผ้านะครับ เรื่องของพรม เครื่องเงิน หินสี หรือเครื่องเทศต่างๆนะครับ ก็มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับ ระหว่างประเทศประเทศไทยประเทศจีนนะครับ รวมถึงประเทศอินเดียด้วยนะครับทีนี้คำว่าอารยธรรมของอินเดียเราได้อะไรมา หลักๆเลยครับ พระพุทธศาสนาครับ ประเทศประเทศอินเดียนะครับ ก็คือเราจะได้รับอิทธิพลในเรื่องของศาสนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ พระพุทธศาสนานะครับ จากประเทศอินเดียและศรีลังกา นะครับ เราก็จะได้นำเกี่ยวกับเรื่องของความรู้นะครับความรู้หลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับมาใช้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรานับถือนะครับนับถือศาสนาพุทธนั่นเองฉะนั้นแล้วอารยธรรมเหล่านี้นะครับแล้วก็วัฒนธรรม ของอินเดียเราก็นำมาประยุกต์ใช้ในประเทศไทยของเรานะครับแล้วก็เป็นการสืบทอดนะครับในเรื่องของศาสนาพุทธของเราอีกด้วย ทีนี้นะครับ คุณครูจะเพิ่มเติมให้เกี่ยวเรื่องของสินค้านะครับ ที่เราได้รับอิทธิพลนะครับในเรื่องของ การค้าขายระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนนะครับเดี๋ยวประเทศอินเดียคุณครูจะพักไว้ก่อนเรามาเรียนเกี่ยวเรื่องของประเทศจีนก่อนนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ ซึ่งทั้งสองทั้งสองประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือประเทศจีนก็ตามนะครับก็จะมีการขนส่งสินค้าผ่านทางเรือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พวกผ้าไหมนะครับกระดาษใบชาหรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆก็แล้วแต่นะครับบางครั้งจีนก็ติดต่อซื้อกับประเทศไทยเรา นะครับและประเทศไทยเราก็ติดต่อซื้อขายในส่วนที่เป็นของประเทศจีนที่ผลิตขึ้นมา เห็นไหมครับซึ่งทั้งสองประเทศก็มีการค้าเขาเรียกว่าการค้าระหว่างประเทศเป็นการติดต่อค้าขาย นะครับอันนี้ยกตัวอย่างมานะครับแต่มีการติดต่อค้าขายเยอะแยะมากมายนะครับในเรื่องของสินค้า ต่อมานะ อิทธิพลนะครับที่ประเทศจีนหรืออินเดียเนี่ยเข้ามาอีกหนึ่งอย่างก็คือเข้ามาตั้งถิ่นฐานครับ หลายๆคนนะครับอาจจะมีเชื้อสายที่เป็นคนจีน หรือบางคนมีเชื้อสายที่เป็นคนอินเดียก็มีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าครูพูดมาก่อนหน้านี้แล้วว่าการเข้ามาของอารยธรรมนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นประเทศอินเดียหรือประเทศจีนก็ตามเข้ามานับพันปีแล้วฉะนั้นแล้วนะครับก็เลยเกิดมีการตั้งถิ่นฐานขึ้นทำให้มีการถ่ายทอดทางวัฒนธรรมที่ชัดเจนขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนจีนมาอยู่ที่ไทยก็จะมีวัฒนธรรมที่เป็นของคนจีนนะครับอินเดียก็จะมีวัฒนธรรมที่เป็นของอินเดียเห็นไหม ที่สามารถจัดขึ้นในประเทศไทยเรานะครับอย่างถูกต้องเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเป็นอารยธรรมที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอารยธรรมที่มีความรู้ที่มาถ่ายทอดโดยตรงนะครับจากผู้ ที่อาศัยอยู่ในประเทศนั้นๆวัฒนธรรมอินเดียเช่นอะไรเช่นการนุ่งนะครับนุ่งโจงกระเบนอ่าเห็นไหมทุกวันนี้ประเทศไทยเราก็นุ่งโจงกระเบนการกินหมากครับ เออมันเป็นความเชื่อว่ากินหมากแล้วทำให้ฟันแข็งแรง ทำให้ฟันสะอาดเป็นความเชื่อจากวัฒนธรรมของประเทศจีน เห็นไหมครับอันนี้ประเทศไทยเราก็เลยนะครับก็เลยนำวัฒนธรรมเหล่านี้มาประยุกต์ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนุ่งโจงกระเบนการกินหมากรวมถึงวัฒนวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ด้วย นะครับเรื่องรามเกียรติ์ก็จะเป็นอะไรครับการแสดงนะครับในเรื่องของเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับ ในเรื่องของพุทธศาสนาด้วยนะครับทีนี้นะครับในวัฒนธรรมจีนนะครับที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานแล้วมีการนำในเรื่องของการปรุงอาหาร นะครับการปรุงอาหารด้วยน้ำมัน แต่ก่อนประเทศไทยเรานะครับไม่มีเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันในการปรุงอาหารเราก็เลยเอาวัฒนธรรมนะครับ ที่อยู่ในประเทศจีนนะครับ จากการตั้งถิ่นฐานที่อยู่ในประเทศไทยของเราก็เลยมีการวิวัฒนาขึ้นมาโดยการปรุงอาหารด้วยน้ำมัน การใช้กระทะนะครับหรือ การดื่มชาเห็นไหมครับทุกวันนี้ตื่นเช้ามาบางคนก็อะไรครับต้มน้ำร้อนผู้ปกครองก็ต้มร้อนดื่มน้ำชาดื่มชากาแฟเห็นไหมครับอันนี้คือวัฒนธรรม วัฒนธรรมที่ได้จากประเทศจีนนะครับเป็นการนำวัฒนธรรมมาใช้ในประเทศของเรา นะครับสุดท้ายนะครับการติดต่อทางการทูต ซึ่งการติดต่อทางการทูตนั้นนะครับก็คือการเดินทางมายังดินแดนนะครับในประเทศไทยหรือประเทศอินเดียประเทศจีนก็แล้วแต่นะครับจะมีการส่งทูตไปราชสำนักนะครับอย่างสม่ำเสมอเพราะอะไรเพราะว่าทูตนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการค้าระหว่างประเทศด้วยเขาเรียกว่าการค้าในระบบบรรณาการนะครับ บรรณาการอันนี้คือเรื่องอของความสำคัญนะครับที่เป็นทูตระหว่างประเทศนักเรียนเคยได้ยินไหม ที่ว่าไปอยู่ต่างประเทศก็จะเป็นทูตประเทศไทยไปอยู่ ประเทศจีนก็เป็นทูตประเทศจีนเห็นไหมมาประเทศไทยก็มีทูตประเทศจีนอยู่อาศัยอยู่ในประเทศไทยด้วย อันนี้คือเขาจะเอื้ออำนวยนะครับในความสะดวกเพื่อที่จะติดต่อระหว่างประเทศได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เขาเรียกว่าทูตนะครับการติดต่อทางการทูตระหว่างประเทศโอเคอันนี้คืออารยธรรมเป็นการเบื้องต้นไว้ก่อนส่วนชั่วโมงนี้เนื้อหามีเยอะนะครับคุณครูเอามาให้เราเรียนแค่นี้ก่อนแล้วชั่วโมงหน้าเดี๋ยวคุณครูจะเสริมให้ใหม่นะครับ วันนี้ งานของนักเรียนนะครับในเรื่องของอารยธรรมอินเดียและประเทศจีนนะครับคำชี้แจงคุณครูจะให้นักเรียนบันทึกเนื้อหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของอารยธรรมอินเดียและจีนเนี่ยทำลงไปในสมุดนะครับพร้อมขีดเส้นใต้แล้วก็ส่งคุณครูนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ ขอจบการเรียนการสอนในเรื่องของอารยธรรมนะครับอารยธรรมอินเดียแล้วก็จีนนะครับไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ